หมอกหมอกหมอก <laughs> นะ วันนี้พา
Just leave her somewhere,
กันไปทานข้าวนะคะ
Get her to change, get out and check the brakes when we're driving, huh?
ไปร้านอาหารวันนี้ไป Buffalo Grill กัน โอเค มา ไปกินข้าวที่ร้านอาหารกันนะคะวันนี้ <laughs> ลูกชายเลี้ยง <laughs> กันเที่ยงละ4 องศา ร้านอาหารที่เราไปวันนี้ คนนี้เขาจองโต๊ะค่ะ วันนี้ต้องจองก่อนนะคะตอนนี้ แล้วก็มีการตรวจกับโควิดด้วย เขาเรียกว่าอะไรใบยืนยันที่เรามีวัคซีนร้านอาหารได้นะคะ ในช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสเขาทำแบบนี้ค่ะ คือถ้าคนไหนไม่มีวัคซีนคนนั้นไม่ได้ไปร้านอาหาร เข้าร้านอาหารไม่ได้ เขาไม่รับ ตรวจเจอก็ปรับ จับแล้วก็ปรับ เนี่ยค่ะถนนตลอดทางนะคะ ตลอดการเดินทางก็จะมีเนี่ยค่ะ หมอก ออกจากหมู่บ้านแล้ว ต้นไม้เนี่ยค่ะ เป็นโอ๊กนะคะ เช่น ใบก็จะร่วงในช่วงหน้าหนาว หมดหนาวก็งอกออกมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ หน้าหนาวก็จะเป็นอย่างเงี้ย ประเทศฝรั่งเศส ก็จะมีทุ่งหญ้าที่เขียวๆเนี่ยค่ะ ใบไม้อื่นร่วงก็จะมีทุ่งหญ้าเขียวๆ เร็วที่เขาวิ่งในหมอกที่เนี่ยนะคะก็ประมาณ 50-60 นะความเร็วที่เขากำหนดให้ ถ้ามีหมอก ถนนเส้นนี้วิ่งได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะหน้าหนาวก็จะเป็นเนี้ย บางทีก็ปกคลุมกัน บางทีก็มองไม่เห็น ปกคลุมอยู่ทั่วไปหนา บางทีก็หนาทึบ บางพื้นที่ก็หนากว่านี้ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราไปร้านอาหารกัน โชคดีวันนี้ลูกชายพาไปกินข้าวนอกบ้าน แม็กซี่ บรรยากาศในร้านนี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ บรรยากาศที่นี่ไปเป็นคิวคิวกันค่ะ อันนี้เราก็ด้านหน้าด้านนอกด้านในเดินกันเข้าไป บรรยากาศภายในร้าน บิ๊กคอน อยู่ในนี้เอาหน้ากากออกได้จะกินข้าว ถึงแล้วนะคะ Buffalo Grill วันนี้กินอาหารตอนเที่ยงเราจะมาดูเมนูกัน ถ่ายเมนูให้หน่อยพ่อใหญ่ นี่เวลาเข้าร้านอาหารเขาก็จะมีเช็ค
Just look up
QR code นะคะของโควิด
another
ถ้างั้นเข้าไม่ได้ค่ะถ้าเช็คเนาะ
shop
เขาก็จะใช้อันนี้ค่ะ มันจะบอก QR code อยู่ในเนี้ย เนี่ยเขาก็สแกน สแกนเขาก็ให้เข้าไปได้ ถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้ค่ะ ร้านอาหาร เข้าไม่ ได้
The table, do you pay?
อันนี้ก็มีติดตัวนะคะ ติดตัวสำหรับ การไปเข้าร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ ที่ร้านอาหารนะคะที่เนี่ย เวลาเราเข้ามาเราก็จะมี apéro ที่ให้ชูดูในเมนูนะคะพอมี apéro อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแกล้มเนี่ยว่าเป็น starter ก็มีไอ เรียกว่าอะไรนะ tapas mix ที่เรากินไป ในตะกร้านะคะ จากนั้นก็จะมีเมนูเราก็สั่งเป็นพวกเนื้อย่างเนี่ยมันเพราะว่าที่นี่Buffalo Grill เป็นเนื้อย่าง เนื้อย่างเสร็จแล้ว แล้วก็กินกินกันแชร์กันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนู
Go on, tell me what else.
เขาก็จะมี
Okay, this is aperitif like martini, Ricard,
ที่ นี่เมนูของเขาก็จะเป็น
whiskey, Jack Daniel.
A Ricard, give me a Ricard.
All right, Ricard. Send for Richard.
ที่นี่ meilleur avec les doigts อันนี้กินกับมือเขาบอกแบบนี้นะ
I'm gonna have Jack Daniel. All right, I'm gonna have Jack Daniel.
อันนี้เป็น cru cru นี่ก็กินพวก
You, Ricard.
เนื้อที่มันเสิร์ฟเป็นเนื้อดิบ เป็นพวก ชีสเข้ามาด้วย เป็นเนื้อแผ่นบางๆ อันนี้เป็นปลา อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์นะเจ๊อันนี้เป็นส่วนของสเต็ก อันนี้เป็น volaille นี่เป็นสัตว์ปีกนะคะ เขาพูดถึงสัตว์ปีก อันนี้เป็น dessert ของหวาน
Mm,
อันนี้เป็นเมนูที่เป็นกลางวัน
no.
เสิร์ฟแบบนี้ อือหือ เนี่ยค่ะ เมนูต่างๆ ที่มีให้เลือกนะคะ เราก็จะเลือกนะคะ วันนี้ตอนนี้เลือกแล้วกัน อันนี้นะคะเขามาเสิร์ฟสลัดให้เรากินก่อน
Free, free and gratis.
ฟรี อันนี้ฟรีนะคะ เป็นเนี้ย อันนี้ฟรีพร้อมกับขนมปัง
Free.
ก้อนๆแบบนี้ค่ะ ก้อนๆแบบนี้ ใส่มากับ panier เขา เรียก panier
Stop playing with the food. Yes, of course you can.
อันนี้ น้ำเขาก็จะเสิร์ฟเป็น
But you need to
อะไรเนี่ย
say to her, stop playing with the food.
อันนี้น้ำจะเสิร์ฟให้
All right.
เครื่องปรุงก็จะมีแบบนี้ค่ะ เกลือ กระเทียม กระเทียมอะไรก็ไม่รู้ เครื่องเทศเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำ บดบดหมุนหมุน เครื่องดื่มวันนี้เราสั่งนะคะ คนนี้ อันนี้เป็นเมนูของเขานะ เมนูเขาจะตั้งไว้เนี่ย อันนี้เป็นเครื่องดื่ม apéro apéro หมายถึงเป็นกับแกล้ม อันนี้เป็นไวน์
Beef. What you can have with beef?
ก็จะมี ไวน์แล้วก็ มีเครื่อง ดื่ม
Côte de bœuf.
ให้แบบนี้ค่ะให้ร้านอาหารที่ฝรั่งเศสนะคะทีเนี้ย
Okay.
เนี่ยค่ะ
Oh, les plus belles pièces,
ราคาก็จะม
les classiques.
ี
Those classic and
อันนี้เป็น apéro ก็คือกับแกล้มเขาเรียกกับแกล้มก็จะเป็นมาจิโต5ยูโร99ซองติมก็จะมีแบบนี้ค่ะ
beautiful piece.
ก็ประมาณ200-300บาทประมาณเนี้ย200กว่าบาทเนาะ100กว่าบาทก็มี แล้วแต่ราคานะคะ
You can have burger as well.
No, I don't want burger. The Côte de Burger.
มีแบบ น้ำ
We've had before the entrepot, haven't we?
ขวดละ 3ยูโร 99เหมือน4ยูโรก็ประมาณเกือบ200บาท
Yeah.
So what are you having?
อันนี้ก็จะ เป็น พวกไวน์นะคะ
I'm looking.
Well, we can have two of them, can't we?
นี่ค่ะ
Yeah.
วันนี้คนนี้เขากินละ
Yeah?
กินไปละเนี่ยกลมหลายพอไง
I don't want to be too much of a pig, but you brought me to a steak restaurant.
อันนี้เราจะสั่ง อันนี้เป็นสั่งอันนี้นะคะเขาเรียก
Mm.
mix tapas ก็จะมีตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งที่เขาส่งมา ก็ประมาณ9ยูโรกว่า ก็10ยูโรประมาณ300กว่าบาท ที่ฝรั่งเศสเขาจะใช้ส้อมกับช้อนเงี้ย ส้อมกับมีด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซ่อมซ่อมโอ้ย
พูดผิด
ไม่เป็นไร
มายองเนสที่นี่เขาจะไม่หวานนะคะ
Alors,
เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มมาแล้ว อันนี้เป็น mix tapas เขาเรียกนะคะ ก็จะมีพวก อันนี้พวกชีสอยู่ข้างใน มี อันนี้น้ำจิ้มเหมือนบาร์บีคิว วางนี่ อันนี้ก็เป็นปีกไก่ เนี่ยหลายแบบนี้ค่ะ
What can I choose? A burger?
อันนี้เป็นลิก้า เขาเรียกเหล้าลิก้านะคะ ผสมกับน้ำ หมอนี่เบ้ยกินแจ็คดาเนียลคือเขาไฮไลท์เดี๋ยวไอาย มาหัว ซักซะบ่ฮะ
Rib bacon burger. Oh, bacon. Mm. All right.
Then you have a choice of the two.
Lucky.
อันนี้นะคะเป็นเนี้ย
It's not that, it's your fork.
จิ้ม อ๋อ with them they talk about fingers yeah
No, you miss what I'm trying to say to you.
ไม่ใช่ถั่วแดงอยู่ข้างใน รสชาติจืดๆหน่อย ละ อันนี้หมดไปละ หยิบไปหยิบมาหมดไปละ ขนมปังเหลือก้อนหนึ่ง
Okay, I'll take this off.
เครื่องดื่มยังเหลืออยู่ นิดๆเหล้ากับแกล้มเนาะหมดไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นไวน์แดง ไวน์แดงก็จะกินกับเนื้อนะคะ ตอนนี้สั่งสเต็กไปค่ะ อันนี้มันหมดนะคะ เนี่ย24 ยูโร25 ยูโรเนี่ยหมด ก็จะเอาอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ขายหมด ไม่เหลืออะไรเลย วันนี้เหลือแต่อันเนี้ยค่ะ330 กรัม ก็สั่งอันนี้ คนนั้นเอาทั้ง เบอร์เกอร์เอาทั้งอันเนี้ย
So what do you want to do in England, man?
ก็จะสั่งไวน์แดงมากินกับเนื้อนะคะ
Won't be ridiculous.
คนนี้มีเบอร์เกอร์
May I have some salt, please?
Salt.
With the to know how to use it as well.
ปัวนะคะ เป็นซอสพริกไทยซอส อันนั้น béarnaise คุณน้องกินซอสอะไรบาร์บีคิวเหรอ
Oh.
That's no good.
ซอสบาร์บีคิว
Poivre.
Poivre โอ้แม่ก็มี poivre
Is that coming out?
No,
Or is it just...
<laughs> open this first. <laughs> Donut.
I'm not a donut.
Alors, voici donc
Merci.
la salade et je reviens tout de suite avec les légumes pour madame.
Merci.
Merci.
Oui.
On va y arriver.
Oh my boy.
Oui.
Merci.
Voici. Vous avez réussi à faire votre choix pour la boisson?
Oui. Je vais prendre
Un autre table ici aussi. <laughs> No, no, it's just a blague.
On va remettre une table.
Just a blague.
Pétillant du chef.
Ouais, cassis, pêche ou mûre?
Un pêche.
Pêche, pas de souci.
Merci. Pêche s'il vous plaît, ouais.
วิธีกิน
Oui.
Do you want the top of the salt now that Donut's put it down again?
ทู
Okay.
คนนี้กินสองสเต็กสองชิ้นเลยดู
That's quite big.
ดูสเต็กสองอันคนนี้มีอะไรใน brochette เนื้อย่างอัน นี้เดียวเอง
Brochette de bœuf.
brochette de bœuf มันเล็กๆเอง
Saignant.
ชิ้นเดียวมีสลัดด้วย อันนี้ของแม่
Mettre du
อันนี้ความสุกนี่เขาเรียก medium นะคะสุกขนาดกลาง อันนี้ bien cuit นี่แปลว่า well done นะคะแปลว่าสุก อันนี้สุกดี อันนี้ก็สุกดีอยู่มั้งอันนั้นกิน
Saignant.
saignant โอ้ saignant นี่หมายถึงเหมือนน้ำตกนะคะ saignant
She is getting rid of the lettuce quickly, so it doesn't interfere with the food later.
กิน สลัด ลูกแบบนั้นก็ใส่ซอสให้เลยมายองเนสตลอดเลยอู้
ไม่ใช่มายองเนสเป็น vinaigre
ดูเขาเรียก brochette นะคะ นี่เรียก brochette
เป็น vinaigrette แม่
ยังไงเลย ป้าด ไงเหรอ
Oh, that's
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียก ผักย่าง กินกับไวน์แดงนะคะอันเนี้ยเนื้อนี่กินกับไวน์แดงคนนั้นเอาไวน์ขาวทำไมกินกับไวน์ขาวเหรอ
Hmm?
เนื้อเขากินกับไวน์แดง
ไม่มันไม่ใช่ไวน์
เป็นอะไรนะ อันนี้เขาบอกไม่ใช่ไวน์นะคะมันเป็น อะไร
Cassis de pêche.
เอา cassis de pêche อ๋อ sans d'alcool เหรอ
Alcool.
d'alcool นิดหน่อย
Alcool.
นิดเดียว นี่เป็นแอลกอฮอล์นิดหน่อย cassis de pêche เขาก็จะผสมมาเป็นน้ำหวานนะคะมันน้ำหวาน Cassis มันเป็นผลไม้ชนิดนึง โอ้ย cassis Je sais cassis pourquoi j'ai oublié. <laughs>
Oui, c'est pêche.
Oui, de pêche. Bien cuit แปลว่าสุกดี bien cuit ไหนที่ bien cuit มันก็ยังแดงแดงอยู่เลยล่ะเบ้ยมันก็บ่แม่น bien cuit เด้อนี่เด้อ โอ้ c'est saignant สมพรดู มันไม่ใช่ bien cuit โอ้ดีอะ C'est pas bien cuit แล้วมันสุกไม่ดีเท่าไหร่เลยดู ข่อยสั่งหน่อยเนาะปกติมันต้องซีดกว่านี้ไหม เฮ็ดน้ำตกให้ข่อยคักๆเลยเนี่ย เอาพริกป่นมาค่ะกับข้าวคั่วเนาะลาบใส่นี่ซะบ่หึ เฮ็ดน้ำตกให้กันกิน Not bien cuit, darling.
No.
อันนี้เป็นเครื่องเทศนะคะ ใส่ลงไปโลด พริกไทย เนี่ยเขาใช้หมุนเอานะคะ หมุนหมุน กินอย่างอร่อยอร่อย
อืม
แซ่บหลาย เบอร์เกอร์เลย
ดู bien cuit chérie.
ปาดคำใหญ่เลยอ้าย
แซ่บ
ตัวนี้ตัดเลาะกระดูกอยู่เนี่ย เขาบอก yummy แซ่บว่าซั่น
And then we need a doggy bag for Mister.
หวาน
For Mister.
เอาเนื้อไปย่างใหม่ให้มันสุกค่ะว่าบอกว่าเอาสุกดีแต่มันไม่สุกดีก็เลยต้องเปลี่ยน ตอนนี้กินผักย่างไปก่อนนะคะ ผักย่างค่ะ เนี่ย
Coming back.
คนนี้เป็นชิ้นที่สองละสเต็กชิ้นที่สอง What is cuisson? Someone? C'est cuisson, c'est quoi ça?
Bien cuit.
Non, c'est pas bien cuit.
Saignant.
Saignant. Saignant. Ah bon? อันนี้มาแล้วนะคะ bien cuit คือสุกดีค่ะ bien cuit well done สั่งรอบที่สองไหนดูสิเขาไปย่างให้ใหม่นะคะอันนี้สุกดีค่ะ สุกดี อุ้ย
Oh, look, she's sharing all the table now.
เขาเติมไอ้นี่มันฝรั่งทอดมาให้อีกนะคะเขาเพิ่มเข้ามาอีก เต็มเลยค่ะ กินหมดไหมเนี่ย อันนี้ bien cuit ค่ะ นี่สุกดีนะคะ well done well done อร่อย ไม่หมด เอานี่มาให้อีก เพิ่มไปอีกค่ะ เวลาขอเขาย่างให้มันสุกเขาเพิ่มอันนี้มาให้อีกค่ะ เพิ่มไอ้เฟรนช์ฟรายเนี่ย frites เนี่ยนั่นคนโน้นกินค่ะ ที่มันกินไม่หมด <laughs> ของแม่ <laughs> หมูเหนียวอ่ะค่ะ เนี่ยค่ะหมดแล้วล่ะ อันนี้เรากินเสร็จกันแล้วนะคะ พวกอาหารคาวเนี่ยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารหวานนะคะ อาหารคาวเราทานหมดแล้วคือพวกเนื้อย่างเนี่ยสเต็กเนี่ยค่ะ มันฝรั่งกินไม่หมดเลยค่ะเนี่ย
Les Lays.
ของหวานมาแล้วค่ะ อันนี้ชีสเค้ก อันนู้นชีสเค้กคาราเมล ยำ คนนี้เป็นไอศครีมวานิลา โอ้ย ถ้วยใหญ่มาก กินจนท้องบวมเลย <laughs> กินจนท้องแบบว่าปุ้งแล้วปุ้งอีกมั้งท้องปุ้งว่าซั่น
Over there, we need to do things, not just sit.
อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายเขาบอกว่ามีแฟนหล่อ ชิ้นสุดท้ายนี่แฟนหล่อ รวย <laughs> แม่นบ่เนาะ Thank you. ชิ้นสุดท้าย อร่อย อิ่มมากเลยค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ การกินอาหารในร้านอาหาร แล้วก็เตรียมตัวกลับ ต้องเตรียมตัวกลับ คนนี้ก็ใส่เสื้อ คนนั้นก็ใส่เสื้อ เวลาออกมาจากร้านอาหารก็สวมหน้ากากออกมานะคะ เดินเปล่าๆมาไม่ได้ เขาก็ให้สวมหน้ากาก เราก็กินเสร็จแล้วท้องเต็มไปหมด <laughs> กินแล้วก็อิ่มนะคะ อิ่มมาก ของหวาน ก็จะมีตั้งแต่นู่นกับแกล้มค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ apéritif apéro อันนี้หมายถึงว่ากับแกล้ม ต่อไปก็เป็น starter ก็มีตาปัส แล้วก็มี main menu ก็เป็นสเต็ก จากนั้นก็เป็นของหวาน ขนมปังอู้อิ่ม เต็มท้องไปหมดเลยค่ะ มาที่รถค่ะ น้ำหนักลดเพิ่ม <laughs> จ่ายค่าอาหารไว้นิด147 ยูโรค่ะ ลูกชายจ่าย <laughs> 147 ยูโร3คน
I just count my
เดี๋ยวถึงบ้านไปล้างรถนะเนี่ย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายให้อาหารมันย่อยหมูกินเยอะมาก
Oh, is that a kill? What's he got? Has he killed something?
Oh, what is that? Big.
What was that?
Like a pig.
Oh,
Sanglier.
something else has killed it. Maybe the hunt shot it and it ran and ran and ran until there.
Yeah, maybe. Yeah.
ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างรถต่อค่ะ เพื่อเป็นการย่อยอาหารเนาะโดยกินเยอะก็ย่อยอาหารไป แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ